วันนี้เรามาทำอะไรครับหัวหน้าเสก
วันนี้ เรามาติดตั้งหนามนกครับหนามนกที่
แหนมนก
อุปกรณ์ในระบบจำหน่าย
ย่า นี่นี่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เดี๋ยวผมจะมาช่วยนะครับผมขอถ่ายแป๊บ <laughs> เอามาเอามามาเอากล้องมาลงมา เร็ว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  เออจ้า ตอนนี้ หน้างานของพวกเราอยู่ที่สี่แยก บายพาสอำเภอแม่วางนะครับ เราจะติดตั้ง หนามนก ในอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปจนสุดถนน ตรงนี้เลยนะครับ จะเข้าไป อำเภอสันปะตองนะครับ หนามจะป้องกันนกมาเกาะ คอนนะครับ เราจะติดตั้งอุปกรณ์ตรงนี้ เพื่อไม่ให้ พวกสัตว์ปีกนกหนูหรือ อะไรนะครับ ขึ้นไปเกาะคอนนะครับ เพราะมันจะทำให้ ไปลงกาว ทำให้สายขาดระเบิดได้นะครับ
โอ้นี่เออนี่สร้างอย่างนี้ ห้าสิบเซน เอ บี ใส่ได้เหรอ ห้าสิบ ใส่อันเดียวได้เหรอ ใส่อันเดียว เดียวมันน่าจะได้ครับ แต่นี่สีน้ำแม่ง
ติดตรงนี้นะครับ ทางแยก คอนทางแยก
สามแยกตาเลีย
แต่ว่ามันต้อง
สามแยกแม่วาง
ไม่ใช่ มันมัดหัวตายมันมัดกลาง จากเดียวมันหัวตายเอาลองมัดหัวตาย
ตอนนี้หัวหน้าชุดกำลังชี้แจง กับทีมงานนะครับว่าเราจะติดตั้ง แหนมนกลักษณะแบบไหน เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ
ถ้าถ้าถ้า เอ บี เนี่ยเขามัด มัดกลางได้ เขาจะเข้าไปตรง โอเค ตรวจตรวจสอบสายลีดตรวจตรวจสอบสภาพของสายตัวนะครับแล้วเขาจะมีไปจับมันนักนะครับต้องสายลีดจะแจ้งมา
วันนี้วรโชติกับ สารวัตร ขึ้นปฏิบัติงานครั้ง วันแรกนะครับ ตัวนี้เป็น tie wire cover นะครับเราจะใช้ tie wire cover ในการ มัดหนามนกนะครับ นี่ครับลักษณะการ
ยาวกี่เมตรทำไมเขาเบื่อ
ตัด เพื่อที่จะใช้ มัดนะครับตัวนี้สั้นไปหรือยาวไปครับหรือว่า
เดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับ เราใช้ประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ เพื่ออ้อมรอบรอบคอนแล้วก็เอามามัด ลักษณะนี้เพื่อล็อกตัวหนัง
ก็อย่างที่ทราบนะครับการทำงานของทีมงานฮอตไลน์ก็ต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก อุปกรณ์ พี พี อี ก็ต้องสวมให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ หัวหน้าชุด เสกสรรกมลฉัตรหน่อยนะครับว่า ลักษณะงานแบบนี้เราจะติดตั้งยังไง สวัสดีครับหัวหน้าเสก
ครับ
ตอนนี้ ลักษณะงานติดตั้งนี้เราจะติดตั้งยังไงครับ
ติดตั้งเฉพาะในส่วนของสาย นะครับ ที่มันใกล้กับตัว อุปกรณ์หรือฉนวนนะครับคอนสาย เฉพาะจุดนะครับไม่ได้ติดตั้งทั้งหมด เพราะว่ามันจะทำงานลำบากในกรณีที่ท่านมีการซ่อมแซม จะติดเฉพาะจุดเสี่ยงเท่านั้นนะครับ ครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นเฟส C นะครับ สายเฟส C ที่มันใกล้กับคอนเพราะฉะนั้นก็ติดตั้งแค่หนึ่งชุดเท่านั้น
ครับก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวไปต้นต่อไปกันเลยนะครับ เทีมงานข้างล่างก็เตรียม tie wire cover ไว้สำหรับมัดหนามนกข้างบนนะครับ
รถมันขาดครับ
ยาวเท่าไหร่นะหัวหน้าตามหัวหน้าตามยาวเท่าไหร่
ผมจะทุกครับ
เฮ้ย
ยาวแปดสิบห้าเซนครับ
แปดสิบห้าเซน นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เราต้องทำการติดตั้งหนามนกนะครับ เป็นลักษณะของต้นดอกเฮาโมแปงนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็จะขึ้นไปติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับต้นดอกหอมโมแปง ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้ หนามนก สองอันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวติดตามผมจะถ่ายคลิปการทำงานทีมงานฮอตไลน์มาให้อีกนะครับ สวัสดีครับผม